เวียดนามดราม่าเดือด กฎใหม่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกเอื้อประโยชน์แต่ทีมไทย หลังสหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศออกกฎใหม่ การันตีไทยอยู่ยาว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ วอลเลย์บอลหญิงไทยยังชิล โอกาสได้ไปต่อ ทำเกาหลีเครียดเสี่ยงตกชั้นสูง เป็นเรื่องที่มีการพูดถึงกันอย่างมากนะครับสำหรับเรื่องที่ FIVB ได้ออกกฎใหม่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในชาติที่มี reaction มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเวียดนาม ที่ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมาก ทางด้านเกาหลีเองก็ถึงกับเครียดหลังทราบกฎหมายที่ออกมานี้ ส่วนกฎหมายของวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า จะเป็นอะไร และแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามจะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ และอะไรที่ทำให้เกาหลีถึงกับเครียดหลังจากทราบกฎหมาย เรามารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยหลายคนก็คงมีความกังวลใจกันไม่น้อย หลังจากที่ FIVB ได้ออกมาประกาศ ว่าจะมีการปรับรูปแบบใหม่สำหรับวอลเลย์บอลลีกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีการเพิ่มจำนวนทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน จากเดิม สิบหก ทีมกลายเป็น สิบแปด ทีม และจะมีการยกเลิกระบบทีมหลัก จะเปลี่ยนเป็นการใช้ระบบตกชั้นแทน โดยวิธีการที่จะใช้ในการคัดเลือกทีมที่จะขึ้นมาเล่นในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า นั้น จะเป็นการคัดเลือกจากทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกและไม่มีตั๋วจาก Challenger Cup สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งกฎใหม่ก็จะมีการนำเอาตั๋วนี้ออกเช่นเดียวกัน โดยทีมที่มีคุณสมบัติตามที่ว่ามา จะได้ขึ้นมาแทนที่ทีมที่ได้อันดับสุดท้ายของรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหลังจากทราบกฎนี้ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็แสดงความวิตกกังวลกันพอสมควร เพราะถ้าหากไทยทำผลงานได้ไม่ดี ก็มีโอกาสที่จะตกชั้นเช่นเดียวกัน แต่ล่าสุดก็บอกได้เลยว่าอุ่นใจได้เลย เพราะไทยอยู่ยาวแน่นอน จากตัวเลขสถิติชี้ชัด สิบสี่ ปีย้อนหลังในรายการนี้ ไทยเคยจบอันดับบ๊วยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และปัจจุบันยังรั้งอันดับที่ สิบสาม ของโลกอีกด้วย ทำให้ไทยมีโอกาสสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เล่นในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกแบบยาวๆ ส่วนทางกับเกาหลีใต้ที่ถึงกับเครียดกันเลยทีเดียว กับกฎหมายที่ออกมาว่า จะมีการยกเลิกทีมหลัก นั่นก็เท่ากับว่าเกาหลีเจอสถานการณ์ที่ลำบากสุดๆ เพราะจะทำให้ทีมมีโอกาสตกชั้นสูงมาก จากผลงานที่ผ่านมา สอง ปีล่าสุด ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ทีมเกาหลีไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย และจบอันดับบ๊วยของรายการ และมีศูนย์แต้มแบบ สอง ปีติด เป็นทีมที่ถ้ายังเล่นกันแบบนี้อยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า เรียกได้ว่าตกชั้นแน่นอน แต่ที่เกาหลียังสามารถเล่นได้ต่อในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกก็เป็นเพราะกฎทีมหลักที่ทำให้ทีมที่ถูกมองว่าเป็นทีมชั้นนำของโลกในปี สองพันสิบแปด ไม่สามารถตกชั้นได้จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็คือปีที่สัญญาที่เซ็นร่วมกันของ FIVB กับทั้ง สิบเอ็ด ทีมจะหมดลง และจากกฎหมายที่ออกมาก็ทำให้เกาหลีกลายเป็นหนึ่งทีมที่มีโอกาสตกชั้นสูงที่สุด ส่วนทางด้านของเวียดนามที่ตอนนี้แซงเกาหลีมาอยู่ที่อันดับ สามสิบเก้า ของโลก หลังจากที่มีการปรับกฎหมายออกมาแบบนี้ เส้นทางในการที่จะได้เข้ามาเล่นในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกก็คงจะยากขึ้นไปอีก เพราะถ้าหากไม่สามารถคว้าตั๋วไปสุดท้ายจากรายการ Challenger Cup สองพันยี่สิบสี่ ได้ เวียดนามก็จะต้องมุ่งไปในทางที่จะต้องทำให้ทีมไต่อันดับโลกขึ้นมาอันดับดีที่สุด เพื่อให้ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามออกมาคอมเมนต์กันสนั่นว่ากฎหมายที่ออกมาของ FIVB ดูเหมือนจะเอื้อผลประโยชน์ให้แต่กับทีมไทยหรือทีมเก่งๆ ซึ่งก็ต้องพูดกันตามตรง ว่ากฎหมายที่ออกมาจริงๆไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับทีมไทยหรือทีมเก่งๆเลย เพราะไม่ว่าทีมไหนถ้าหากทำผลงานได้ไม่ดี และตกไปอยู่อันดับสุดท้ายของรายการ ก็สามารถที่จะตกชั้นได้เหมือนกัน แต่เป็นผลดีกับทีมที่มีความมุ่งมั่น ที่อยากจะเข้ามาเล่นในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจริงๆ ที่จะได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาทีม ซึ่งถือว่ากฎหมายที่ออกมาไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับทีมไหนอย่างแน่นอน ท้ายสุดหากว่ามีข่าวสารข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ